อืม กราบสบายดีนะทุกคน มื้อนี้พบกับทีมงานบ้านนา <laughs> มื้อนี้เนาะ อ่า ลินดาเนาะ อ่า ได้ฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วก็คือ
ครับ
ครอบครัวลินดาก็ได้เฮ็ดนาเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่บ้านก็ทุกคนก็ส่วนหลายเขาก็เฮ็ดนา
ครับ
เฮ็ดนากิน เพราะว่าจะได้กินข้าวใหม่ๆ มื้อนี้ก็เลย ลินดาก็ได้พาผู้บ่าวเนาะ ผู้บ่าวไทยมา
<chuckles>
มาเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะให้สาวลาวหั้นได้เห็น
ครับ
ว่าเออ หนุ่มไทยนี่เป็นแนวใดเนาะ ว่า อั่น เกี่ยวข้าวเก่งบ่ พอที่จะมาเป็นเขยลาวได้บ่ เออ เพราะว่าส่วนหลายสาวลาวนี่เขาสิเฮ็ดนาเด้อ
ครับ
<chuckles>
ได้ยินเสียงลินดาแล้วก็รู้สึกคิดฮอด ประมาณห้าหกปีก่อนที่มาลาวครั้งแรก เพราะว่ามาก็มาเจอลินดาเลยแล้วก็โดนแล้วครับที่บ่ได้ร่วมอุดมการณ์หรือว่าบ่บ่ได้ร่วมงานกันกับลินดาก็โอ้
<chuckles> อา แม่น
ก็ต่างคนต่างยากคือจั่งว่าเนาะลินดาเนาะ
แม่น
ได้โอกาสกลับมาบ้านมาช่องเออโอเค มายามมาเยี่ยมกันนะครับ ถือว่านะลินดาก็เคยเป็นนางเอกในดวงใจของพี่น้องนะครับ ในช่วงแรกๆก็ผู้ใดเคยเบิ่งลินดาตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดปัจจุบันนี้ยังคงติดตามอยู่ก็พี่น้องก็สามารถคอมเมนต์ได้จักหน่อยเนาะ
โอ้ ลินดาไลฟ์สดก็ยังเห็นหลายคน โอ้ เข้ามาคอมเมนต์แม่น
ที่เพิ่นยังอยู่แม่นบ่อืมแต่กี้นะเนาะเราเราลงคลิปโอ้เพิ่นฮักแพงเราอีหลีเนาะ
ค่ะ
ผู้นั้นก็จอบผู้นี้ก็จอบนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นจั่งใดยังยังคงมีบ่พี่น้องก็ให้กำลังใจน้องนำแหน่ก็แล้วกันนะครับ
<chuckles> อ่า
น้องลินดา
พี่น้อง พี่น้องก็บางทีเขาก็ยากเวียกเนาะ ทางไทยก็
ครับ
ก็ขอบอกขอบใจเนาะ ที่พี่ๆน้องๆคนใดที่ยังติดตามรับชมเราอยู่เนาะ เราก็ขอบใจเด้อ
ครับมาตอนนี้ลินดาสิพาอ้ายตอนนี้เราเป็นแค่จุดเริ่มต้นครับพี่น้องครับเราสิได้ย่างต่ออีกไกลแม่นบ่ลินดาจักโล
อั่น ข้ามภูไปอีกสองหน่วย
ป๊า
<chuckles>
ดสิบ่ได้กลับบ้านก่อนบ่น้อบัดนี้
บ่แม่น ประมาณหนึ่งกิโลนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้เรา อั่น ย่างมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราก็มานั่งพักอยู่เถียงของไทบ้านนี่แหละ ของ อ่า ก็เป็นพี่น้องของลินดานี่แหละเนาะ เราก็ได้มานั่งพักก่อน แล้วเราสิได้พากันย่างเข้าไปต่อ นาของลินดาหั้นจะเป็นการหว่านเอาเนาะ จะเป็นการหว่าน
ครับ
แล้วมันก็จะบ่มีเถียง เพราะว่าก็บ่ได้เฮ็ดหลายปานใด ครอบครัวก็ตอนนี้เนาะ ก็พ่อแม่ก็อยู่นำกันก็ประมาณสี่คนกับหลานน้อย
ครับ
ก็บ่ได้กินข้าวหลายปานใดก็เลยเฮ็ดน้อย
นอกเหนือจากการพักอ้ายว่าเป็นหม้อง
อ่า โอ๊ย
เรียนหนังสือเดะเนี่ย <laughs> เอา
<laughs> บ่อนคิดเลข
อืม เพราะว่าหลักฐานยังคงมีอยู่
<laughs>
ลินดาอ้ายสิถามกันว่าภูภูหน่วยนี้น่ะเขาเอิ้นว่าภูหยัง
อันนี้คือ
น่ะ
อ่า บ่
ภูตาลปัตรนี่แม่นบ่อันเดียวกันบ่รึรึคนละหม้อง
ฮะ ลินดาก็บ่รู้ว่าเขาเอิ้นภูหยังคือกัน แต่น้อยมาก็ เขาหั้นรู้อยู่แต่ลินดาหั้นบ่จื่อ
บ่บ่จื่อแม่นบ่ครับผู้เฒ่าเขาเจ้าพาเอิ้นอีก
แม่น ภูตาลวัดภูงูมีภูอิหยังหลายหลายภู
อือๆๆๆๆๆ
มันจื่อชื่อบ่บ่เวดว่าซั้นซะเพราะว่า
แม่นแม่นอยู่ดอกแม่นอยู่ดอก
ถ้าว่าพี่น้องคนไหนเนาะที่ข้ามมาฝั่งลาวจะรู้เดะ ว่าภูน่ะหลายอีหลี
ครับ
แม่นบ่
อ้าวแม่นน้องไปพี่น้องครับเดี๋ยว ผมสิให้เบิ่งบรรยากาศนำกันนะครับโอ้ข้าวเขาเจ้างามปานหยังพี่น้อง
ต้องไปต่อเอ้ข้ามไปอีกสองโนน
ฮะ โอ้ ใจออกแล้วเด้อหนุ่มไทยนี่ ว่าสิมาเป็นเขยลาวเป็นตาได้เป็นบ่น้าเพิ่นคือไกลแท้ อันนี้เขาให้บ่ดา
เข้านา
อันนี้อันนี้อันนี้ดำคือซักนี่
อันนี้ซัก
ซักยอดแม่นบ่ อืม พี่น้องครับนี่คือ บรรยากาศการไปนาของน้องลินดานะครับ
ต้องได้ย่างเด้พี่น้องโอ้ย เด้
ขาอ่อนแล้ว
โอ้ยส่ำนี้ซื่อๆลินดาไปพิชิตถ้ำนาคามาแล้ว
<laughs> เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดเห็นเบิ่งคลิปอยู่เป็นจั่งใดความรู้สึก
อุ้ยธรรมดา
ธรรมดาแม่นบ่
แม่น
อ้ายไปภูทอก
แล่นแข่งก็ยังได้
ไปภูทอกอ้ายขาสั่นอ้ายย่างไปต่อปุ๊บกำลังสิสุดได้ย้อนกลับคืนเลย
เอ้า
มันมันบ่ไหวมันมันไปไต่หม้องไม้น่ะ มันความรู้สึกย้านนะ
เขาว่าภู เขาว่าภูทอกง่ายกว่า
มันมันเป็นคันไดเนาะภูทอกเนาะ
เอ้ามันก็เป็นขั้นไดคือกัน
คันไดคือกันบ่คันไดไม้รึเหล็ก
เหล็ก
อืม
สูงๆนะตั้งอยู่แบบนี้เลย
ครับ
แล้วก็มีแต่ขึ้นไป
ฮอดกิโลบ่
ฮะ
ระยะทางฮอดกิโลบ่
ไปกลับแปดกิโล
ว้าย ส่ำบ้านอ้ายย่างไปตัวเมืองพู้นตั่วนี่
เอ้า แม่นแล้วโอ้ยส่ำนั้นจิบ
ป๊า ด คันย่างทางเพียงแฮ่งไคอยู่อันนี้ย่างทางชันวะนี่เนาะ
ๆแม่น ฮากจนสิออก
จำทางมานา กลับมานาได้บ่น้อลินดานี่น้อ
แม่นเราหลงทางบ่จัก
นั่น
เอ้าแท้เอ่ย
ว่าแล้วตั่ว
พู้นน่ะ
ทำท่าว่าฮะ
อยู่สุดขอบ สายตา
อู้
โอ๊ยระวัง
โอ้น้ำหยังวะ
อันนี้น้ำอุ๊ย
ไป
เป็นตุ่ม
เดินทางกันยาวๆ
อุ๊ย อื้อฮือแต่ว่าอากาศดีเนาะ
ได้ยินเสียงรถโอ้อิจฉาผมมีมอไซค์เดะเนาะ
ฮะ
มีมอเตอร์ไซค์นี่คราวเดียวแหละ
โอ๊ย
ทรงได้ยินเสียงคนไหมล่ะแม่นบ่ มานะครับหลังจากที่เราเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวจักหน่อยแล้ว <laughs> ตอนนี้ครับก็สิเป็นตอนพักเที่ยงอ่า ลินดาสิโชว์ฝีมือเอ้ามีดบางก็บ่ได้มี
มีดลืมเอามาเอาไว้หลังตู้เย็นแล้วลืมจับเอามา
ลืมเอามา โอ้ดุนแล้วเนาะบ่ได้เห็นลินดาตำบักหุ่ง ล่าสุด อยู่น้ำกระดิ่ง กับน้องติ
ตอนอาจารย์ที่เขาโซ่
แม่น
ตัว เราเห็นยังเห็นเพิ่นเอาลง
เอาลงอันรูปเนาะโพสต์รูปเนาะ
เอาแม่น
โอเคเลย
ยังคิดฮอด คนลาวอีกแล้ว
แดดไล่ละ
เออ
เอาสับสับ
ที่พักเคลื่อนที่
จังไปตำ
เดี๋ยวพักบ่อนนี้แล้วก็ไปพักบ่อนนั้น
โอเค เอาว่าคั่นยำบักหุ่งบัดนี้คือได้ตำบักถั่วบัดน่ะ
ฮะ
ว่าคั่น
ตำบักหุ่งก็ตำ
โอ
อันนี้คือ้ตำบักถั่วก่อนเนาะ
หลายเมนูครับพี่น้องครับ
อืม
อ่ะให้น้องลินดาตำ
แซ่บปานหยังพู้นใด อืม ตำก็ครกน้อยเนาะ ตำ ตำก็สู้ชีวิตแรง นี่ อันนี้คือแล้วแล้วเนาะ
ตำบักถั่ว
ตำบักถั่ว
โอ้เปียกบ่เฮ็ดซอยเพิ่นกล้ากินของเพิ่นบ่น้อ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวตั้งปานนั้นเนาะ ให้เอ๋พี่น้อง
อืม
ตั้งอันหม้อมี่
บ่ตั้งก็ได้ดอกกินนำเพิ่นก็ได้ง่าย
คือลงอยู่บ่
ๆได้
มาว่ะ
คืนลงอยู่บ่ติ
เออ มันต้องมีน้ำร้อนรองหน่อยหนึ่งได้
<laughs> บ่ได้บ่ยากดอก
มันต้องมีน้ำร้อนรองหน่อยหนึ่งเนาะ อืม เมนูก็ง่ายๆเนาะ กินแล้วก็พากันนอนเวนแล้วก็ลง
อืม ตามหน้าที่
อืม ลง ต่อแล้วก็แล้ว
แล้ว
จานเด้
โอ้เก่งลินดา
จานมาเสิร์ฟ
มารีเมอุน่ะ
อืม เราเอาครกไปเลย
อืมทุกคนสมัย
อืม
อืมเอานี่ครับบรรยากาศเพิ่นก็
อาหารเบสิก
สิกินข้าวเขาเจ้าสิกินเป็นจุ้มจั่งซี้ติเนาะเป็นจุ้มเป็นจุ้มบ่อืมมาซุปผัก
สู้ชีวิตมาก
อืม
ผมเฮงได้
นี่ลวกลวกใบมันบ่
เออเอออืม
นี่บ่เอจำคุย
มา
อืมอันนี้คักเว้ย
อาหารเบสิก